สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธีราภรณ์ ยางนอก อายุ 12 ปี กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากคิงแมทเวียงป่าเป้า วันนี้หนูจะมาอธิบายโจทย์ เรื่องการนับรูประดับเหรียญเงินจากหนังสือรูปทรงและเรขาคณิตต้องรู้หน้า 43 ค่ะ เรามาดูวิธีการแก้โจทย์กันเลยนะคะ เราจะเริ่มนับรูปจากส่วนที่ระบายสีก่อนนะคะ นำส่วนที่ระบายสีมาคูณกันค่ะ ก็จะได้เท่ากับ 45 รูปค่ะ ต่อไปเราจะมาดูส่วนของเส้นตรง AB นะคะ ว่ามีทั้งหมดกี่รูป วิธีการนับรูปก็คือแบบนี้ค่ะ 1รูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 3 รูปที่ 4 รูปที่ 5 นะคะ รวมทั้งหมดก็มี 5 รูปค่ะ ต่อไปเรามาดูเส้นส่วนของเส้นตรง BC กันนะคะ เราจะมานับรูปส่วนของข้างหน้านี้นะคะ ข้างหน้าเขาถามว่ามีสี่เหลี่ยมทั้งหมดกี่รูป ซึ่งตรงข้างหน้านี้เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะคะซึ่งเราก็ต้องนับเป็นสี่เหลี่ยม ดังนั้นเราก็จะรูปเป็นรูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 3 รูปที่ 4 รูปที่ 5 รูปที่ 6 ก็จะมีทั้งหมด 6 รูปค่ะ ต่อไปเราจะเป็นเส้นตรง AC นะคะ ซึ่งเส้นตรง AC นี้ข้างหน้าจะได้เป็นรูปสามเหลี่ยม เราก็จะนับเหมือนเส้นตรง AB เลยค่ะ ซึ่งก็จะเท่ากับ 5 รูปนะคะ ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมดก็จะมีเท่ากับ 61 รูปค่ะ ขอดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือ 61 รูปค่ะ ขอบคุณค่ะ